โดนเหยียบหัวนะคะพ่อแม่พี่น้อง ไอ้ก้า
เขาแจ้งความเลยนะ
ฆ่ามัน โอ้ยแก เอ้ย
ถ่ายรูปกับ เราไม่ได้รับอนุญาต
กูแค่ถ่ายวิดีโอเฉยๆแล้วอยู่ในถ่ายที่ดึงนะครับเนี่ย
ปัญญาอ่อนเวลาแกล้งมา ก็คือชอบแกล้งแต่เขาก็ไม่เอาเนาะ
แล้วเราจะไปบ้านต่อไปนะครับ กระโดดให้ฟูไปได้ทุกคน เขาไม่ได้ถึงวัดกัน เฮ้ยเฮ้ย สบาย ง่ายพี่วิเตอร์ มาถ่ายคลิปด้วยกันมา เราจะขึ้นไปบนนู่นนะคะผม บนบ้านบอล โอ้ย โอ้ ขึ้นยากจังวะ พี่ปีเตอร์ไหวไหม
ไหว
พี่ โอ้ เป็นไต พี่ไม่กลัวนะคะทุกคนดู พี่ไม่กลัว ตัวในสาม สอง หนึ่ง อ้า โอ้ย ไปไหมทุกคน เราจะไปสู่อิสรภาพกันนะทุกคน จริงๆอะตอนนี้ไม่ควรทรหดหดหนเลย กูถีมึงเด้ สู่ความดีใจในบรรพบุรุษ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกทีกันนะครับทุกคน ไปทางนี้กันนะครับทุกคน ตอนนี้พี่เหงื่อแตกเหงื่อแตกหมดแล้วเลยทุกคนดู พี่จะไปโทรศัพท์ลงไปก่อนนะครับ ไปพร้อมกันเลย ลงมาเลยเพื่อนกูไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้บ้านเปิดมันโยกแก้ไปหมดแล้วนะคะทุกคน เอาใส่ข้อ อย่าเอ้ย จะกลัวอะไร ลุกขึ้น ไม่เคยเล่นลุกขึ้น ลุกขึ้น อะไรครับ
สีอะไร ให้ได้อีกรอบเดียวนะดิพอแล้วนะ อีกรอบเดียวพอนะโดม
ขอไม่ให้เล่นนะครับทุกคนไปทุกคน เพราะว่าเจ็บพี่แค่จะอยู่ได้เฉยๆไม่ก็เหนื่อยอ่ะ มันจะพีนะทุกเหงื่อทั่วตัวเลยทุกคน เหมือน ร้อน ร้อนโคตรจัดเลย ป้าทางนี้
เอา
จะพอแล้ว
โอ้ย หน้าที่ยัง
ป้ากลับ
เอาไปกลับไป
นี่มัน ฮะ
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้ว
เวลาก็หมดไง
เขาบอกว่าหมดเวลาแล้ว
อ๋อเหรอสีอะไรหมดเวลา
เขาไม่ได้บอกสีอะไรเขาแค่บอกเฉยๆว่าหมดเวลาแล้ว
ก็เลยเชื่อว่าหมดเวลาแล้ว
แต่เหมือนว่าคนที่ใส่ปลอกคอสีน้ำเงินจะออกไป
หนูก็เลย ปลอกคอสีอะไร
ปลอกคอสีน้ำเงิน
476ครับหมายเลข 476พอน้ำพึ่งนะครับ จะเลขนี้เดี๋ยวสี่
เราจะกลับกันแล้วนะคะทุกคน
ยาเป็นตัว
เดี๋ยว
ครับเริ่มเลย เอาละเอาเริ่มเลย
อะไรป้า
รถจกให้น้อง
ต่อไป แดงแดงแดง หมายเลข
ซื้อรถให้น้องก่อนนะคะทุกคน
คันใหญ่ 130 คันแบบนี้50 บาท ถ้าคันใหญ่แบบนั้น 130 ชิ้นละ10 บาทก็มีหน่อยๆนี่มันนี่20 บาท 30 บาทแล้วแต่ชิ้นจ้า
ไม่ได้ซื้อครับทุกคนนี่ไม่พอ
หมายเลข 511หมายเลขครับ 511นะครับ อันนี้เรื่อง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 การเมืองมีเรื่อง มีเรื่อง หมายเลข
นี่นะคะเพื่อนพี่ปีรถ
396 396คุณ เมื่อหน้าผู้หมดหมายเลข 396
ป้าเอฟตัดต่อป้ายังอยู่ไหม เอฟตัดต่อป้ายังอยู่ไหม
หมายเลข
เอฟตัดต่อป้ายังอยู่ไหม
โอ้มือถือมือถือครับมือถือมือถือ
เอาป้าลูกออกทำไมอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นป้าไม่เห็น
เอ๊ะตกลงป้าลบออกหรือเปล่า
ไม่รู้ป้าไม่รู้ เดี๋ยวไอติมไหมกินไหมไอติม
ไม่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 
ครับ
หมายเลข57ครับนี่แหละครับของอยู่ครับบ้าน
ป้าจะ
เรื่องมันขั้น
แล้ว จะกลับแล้ว
ป้าจะเอาไอติม
หมายเลข 470จิตรกรสันไทยหมายเลข 470หมายเลข 207ถนอมมีแววแสง 207ถนอมมีแวว 110แม่ปุ๊แม่ปุ๊หมู่7ที่จะเป็นป่าปุ๊นะครับหมู่7เพิ่มหนึ่งครับ 110แล้วหมายเลข 110
มากินไอติมแล้ว
หมายเลข393นายคำมีศรีราบุตร หมายเลข393 โอเค ครับของคุณป้าลำเลียงคำนี้นะครับ หมายเลข624นะครับถูกแล้วจะของเสือหรือจะของอะไรนะถูกเลย หมายเลข502พอดีคำนี้ครับ หมายเลข502แม่ปุ๊กหมู่7หมายเลข109แม่ปุ๊กก็40ใบนะครับแม่ปุ๊กหมู่7 109และแม่ปุ๊กหมู่2
ปิดโทรศัพท์ก่อน
ฮะ
ปิดโทรศัพท์
ขอแค่นี้นะครับ